เลื่อนลบเส้นกั้นระหว่างใจ ตอนที่6ไอ้มิว ขอชิมกุนเชียงบ้างสิ พราวฟ้ายืดแขนข้ามโต๊ะพยายามใช้ส้อมจิ้มขโมยกุนเชียงสีสวยในจานยามที่มิวสิกเผลอ แต่เจ้าของรู้ทันจึงรีบคว้าจานหลีกหนีไป พร้อมแยกเขี้ยวใส่เพื่อน อยากกินทำไมไม่สั่งอ่ะ 20 บาทนี่ได้ตั้ง4ชิ้น ตกชิ้นละ5 บาทเลยนะ ถ้าแกเอาไปอ่ะ มิวสิกไม่ได้งก แต่แค่อยากแจกแจงให้เพื่อนได้ทราบว่ากุนเชียงที่ล่อตาบนจานมีมูลค่าชิ้นละกี่บาท หากเพื่อนสาวเกรงใจก็ควรจะสงบความอยากนี้ไว้ โห ก็ตอนนั้นมันไม่ทันคิดอ่ะ พออยู่บนจานมึงแล้วดูยั่วน้ำลายแปลกๆ น่านะ ขอชิ้นเดียว แลกกับหมูยออุบลของกูก็ได้ มิวสิกยอมแลกกุนเชียง1ชิ้นกับหมูยอ1เสี้ยว บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆอยู่แล้ว อีกทั้งข้อเสนอของพราวฟ้าก็ค่อนข้างเข้าท่า เพราะได้ข่าวว่าป้าร้านข้าวแกงสั่งตรงมาจากอุบลราชธานี เนื้อหมูล้วน ไร้แป้ง รสชาติกลมกล่อม เสียสละกุนเชียงมูลค่า5 บาท1ชิ้น แลกกับของอร่อยหายากถือว่าคุ้ม หลังคลาสเรียนช่วงเช้า อิงดาว มิวสิก พราวฟ้า เยลิ และลมหนาว พากันมานั่งรวมที่โต๊ะในโรงอาหารท่ามกลางผู้คนพลุกพล่าน และรายล้อมไปด้วยเสียงจอแจพูดคุยของนักศึกษาหลายร้อยคน ต่างคนต่างเลือกอาหารที่ตัวเองชอบมาจากร้านข้าวแกงเจ้าเด็ด พูดคุยอัปเดตสถานการณ์ในชีวิตไปเรื่อย แต่มีบางคนที่ไม่ค่อยเข้าพวกสักเท่าไหร่ ไง อิงดาว ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยนะ มิวสิกถาม ก็ไม่ไงอ่ะ อิงดาวตอบน้ำเสียงเอ่ยเฉย แล้วแกได้สานต่อสัมพันธ์กับพี่กอย่ายังอะ พราวฟ้าเป็นคนไม่อ้อมค้อม อยากรู้อะไรก็มักจะพูดเข้าตรงประเด็น บางครั้งทำเอาคนถูกถามคิดคำตอบไม่ทันเหมือนกัน ดูหน้าก็รู้แล้วไหมอะ จืดชืดดวงตาไร้ความวิบวับแบบนั้นอะ มิวสิกปาดหน้าด้วยการค่อนแคะพราวฟ้า เพื่อนสาวอิงดาวหน้าจ่อยเหมือนน้องหมา มาเรียนทุกวันยังจะเปิดด้วยคำถามแทงใจมันอีก เฮ้ย จริงๆแกก็ดูเป็นเด็กมั่นหน้ามีความร้ายกาจอยู่ในตัวเยอะอยู่นะ กับอีกแค่เรื่องน่าอายชั่ววูบทำไมหงอยได้ขนาดนี้เนี่ย ฉันละไม่เข้าใจแกเลย พราวฟ้าพูดเสร็จก็ตักข้าวใส่ปากเคี้ยวตุย คือเรื่องความรักมันก็ไม่ได้ง่ายปะแก เรื่องแหกปากร้องเพลงอะฉันก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละ แต่แค่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่คืบหน้าเลย พลังหดแบบฮวบๆ แล้วคือพี่กอย่ายังแสนดีเหมือนเดิม ไม่มีวี่แววที่ฉันจะเข้าไปนั่งในใจเขาได้สักนิด เยลิว่าอิงดาวอย่าเพิ่งคิดลบเลยนะ อยู่บ้านเดียวกัน เยลิว่ามีโอกาสทำคะแนนได้เยอะมาก ลูกครึ่งสาวเกาหลีตบบ่าให้กำลังใจเพื่อน อันนี้เห็นด้วยกับเยลิ แล้วยิ่งแกบอกว่าพี่เขาแสนดีเหมือนเดิม เนี่ยใช้โอกาสเนี้ยเนียนเข้าไปคอเคลียร์เลยดิ อ้อนพี่กอหญ้าคะพี่กอหญ้าค่ะ เดี๋ยวก็ใจละลายเชื่อฉัน มิวสิกเสริมให้มีกำลังใจเพิ่มอีกนิด หากสิ่งที่มิวสิกพูดออกมามันง่ายแบบนั้น คงไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจแบบนี้ คนที่ดูเหมือนใจเปิดกว้างสำหรับทุกสิ่งอย่างพี่กอหญ้าอาจจะมีมุมลับที่เราเข้าไปไม่ถึง ซึ่งพื้นที่นั้นถูกสงวนเอาไว้ โดยไม่ยอมให้ใครก้าวเข้าไปสำรวจได้ง่าย มนุษย์ใจกว้างขยันแจกรอยยิ้ม ที่ไม่ว่าใครต่อใครก็อยากเข้าหาเพื่อชาร์จพลังบวก ราวกับผืนน้ำที่ต้องแสงระยิบระยับ ยามพระอาทิตย์ตก แค่ได้มองก็เหมือนได้บำบัดหัวใจให้ฟูฟ่อง แต่หารู้ไม่ว่าภายใต้ผืนน้ำที่ลึกลงไป อาจมีความขมุกขมัวที่ถูกโคลนตมกลบซ่อนเอาไว้อยู่ อิงดาวรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่คิดก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของพี่เขา ขอแค่ได้เฝ้ามองและแอบตักตวงความหอมหวานจากรอยยิ้มไปเรื่อยๆก็พอ หากวันไหนพี่กอหญ้าพร้อมจะเปิดเผย เธอค่อยใช้โอกาสนั้นเป็นผู้ฟังที่ดีก็ยังไม่สาย ไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่าการถูกที่ถูกเวลาจริงไหม เฮ้ยเนี่ยอิงดาวเรื่องพี่กอหญ้าแกไม่ต้องกุ้มไป เดี๋ยวพวกฉันช่วยวางแผนรับรองแกได้พี่กอหญ้ามาครอบครองแน่นอนเชื่อมือเจ้ พราวฟ้าให้คำมั่นสัญญาอิงดาวไว้เท่านั้นแล้วเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ลมหนาว แต่ตอนนี้นะฉันว่ามีคนอาการหนักกว่าแกนะอิงดาว เธอพยักพเยิดหน้าให้ดูเพื่อนสาวที่เอาแต่ใส่หูฟังตัดเสียงรบกวนภายนอกมาทั้งอาทิตย์ แล้วมักจะหลับตาขยับปากพึมพำเหมือนท่องบทอาขยานเตรียมสอบวิชาภาษาไทยอย่างเอาเป็นเอาตาย ลมหนาว ลมหนาว อิงดาวเขย่าแขนคนที่ถูกเพื่อนทั้งกลุ่มจ้องจับผิดให้รู้ตัว แกท่องอะไรวะเนี่ย ช่วงนี้แปลกๆนะ ชอบใส่หูฟังขยับปากพึมพำตลอดเลย น่านสีลมหนาว เยลี่เห็นว่าเลิกเรียนทีไรก็หนีกลับบ้าน ไม่ยอมไปกินไอติมด้วยกันเลย ชวนไปไหนก็ไปไม่ได้ทุกที ลมหนาวถอดหูฟังออกอย่างเชื่องช้า เมื่อถูกเรียกสติให้มาอยู่กับปัจจุบัน ใบหน้านิ่ง ปลายตาไล่มองเพื่อนจนครบทั้งสี่คน เป็นสีหน้าที่ไม่มีใครสามารถอ่านออกได้อย่างง่ายดาย แววตาเรียบเฉย ไม่อาจตีความได้เลย ส่งผลให้เพื่อนต่างมองหน้ากันด้วยความหวั่นใจ หรือว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับลมหนาว คือพวกแก เรามีอะไรจะสารภาพอะ คือ เราจะเดบิวต์เป็นนักร้องเดือนหน้า เมื่อได้ฟังประโยคอันแสนหนักใจของลมหนาว ทั้งโต๊ะถึงเงียบกริบ ไร้การเคลื่อนไหวคล้ายตั้งตัวไม่ทัน ก่อนที่จะได้สติในวินาทีต่อมา พวกเขาส่งเสียงดังพร้อมกับปรบมือรัวๆ ลมหนาวเห็นปฏิกิริยาเกินสมควรของเพื่อนแล้วหลุดยิ้มกว้างจนสุดหู อิงดาว มิวสิก พราวฟ้า และเยลิ ลุกจากที่นั่งเพื่อมารุมกอดแสดงความยินดี ทุกคนตื่นเต้นกับความสำเร็จของลมหนาวสุดหัวใจ อีบ้าเอ้ยทำหน้าเครียดซะคิดว่าเรื่องคอขาดบาดตาย ลมหนาวแกนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ อิงดาวอุทานลั่น ฉันรู้ว่าแกมีของดีอยู่ในตัว แต่ก็แบบไม่รู้เลยว่าแกกำลังมุมานะเพื่อเดบิวต์อยู่ ไอ้ที่รีบกลับบ้านหลังเลิกเรียนไม่ยอมไป hang out ก็เพราะเหตุผลนี้อะหรอ อืม ใช่ใช่หลังๆมานี้เราซ้อมหนักมากเลย เฮ้ย ไม่ใช่แค่เราสิ ในวงมีตั้ง3คน ทุ่มพลังกันสุดตัวเลยแหละ ใบหน้าของคนที่กำลังจะได้เป็นศิลปินสาวตามความฝัน เปล่งปลั่งอย่างสุขใจ ฮู้ เกิร์ลกรุ๊ปเหรอแก ว้าว พราวฟ้าป้องปากอย่างกับว่าถ้าทำเช่นนั้น แล้วจะสามารถเก็บเสียงพูด ไม่ให้คนที่เดินผ่านไปมาได้ยินได้ เกิร์ลกรุ๊ปสมาชิก4คนรุ่นเดียวกันหมดด้วยนะ เฮ้ยมีรูปปะแกอยากเห็นว่า พราวฟ้ายังคงซักไซ้ ในเมื่อเปิดเผยกับเพื่อนจนโล่งใจ แล้วก็ไม่คิดเก็บงำไว้คนเดียวอีก และในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทางค่ายก็จะเริ่มโปรโมตตามโซเชียลมีเดีย อย่างไรเสียพวกเพื่อนแก๊งนี้ก็ต้องรู้อยู่ดี ลมหนาวเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ เปิดรูปที่เธอถ่ายเก็บไว้ ในช่วงถ่ายทำภาพโปสเตอร์อัลบั้มกับสมาชิกในวง รวมถึงเบื้องหลังในกองถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วย อุ๊ยคนนี้ใครอารมณ์หนาว สวยเตะตามาก โห ออร่าพุ่งทะลุรูปออกมาเลยอะแก อิงดาวจิ้มหน้าจอชี้ไปยังสาวสวยคนหนึ่งที่โดดเด่นดึงสายตา อ๋อ ดาวเหนือ main vocal ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะ เสียงเพราะมาก จบมาจากโรงเรียนเดียวกันด้วย แต่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เลยอะเพิ่งจะมาสนิทกันก็ตอนฟอร์มวงนี่แหละ ลมหนาวพูดถึงดาวเหนือด้วยแววตาชื่นชม คล้ายมีความพิเศษบางอย่างที่ไม่อาจเดาได้ปะปนอยู่ เยลีว่าเปิดตัวเมื่อไหร่นะ ต้องดังเป็นพลุแตกแน่นอน ดูแต่ละคนสิ ทั้งสวย ทั้งมีความสามารถ ว่าแต่ลมหนาวอยู่ตำแหน่งอะไรในวงหรอ เราเหรอ ควบ2ตำแหน่งเลยอะทั้งร้องแล้วก็เต้น ปังสุดตัวมัมตัวแม่ต้องควบ2ตำแหน่งนะ พราวฟ้าจีบปากจีบคอเอ่ยชม พลางเอื้อมไปจับมือลมหนาวเป็นการกดดัน ขอใช้สิทธิพิเศษในความเป็นเพื่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าขอฟังสักท่อนได้ปะ ไอ้บ้าไม่ได้ หลุดออกไปโดนฟ้องหมดตัวเลยนะ ฮัมเพลงสักท่อนก็ได้อยากฟังเป็นบุญหู เรื่องตื้อเรื่องสอดรู้ต้องยกให้พราวฟ้าเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาล โอ้ยขี้ตื้อชิบหายมึงนี่ มิวสิกแซงต่อว่าไปแบบนั้น เอ้ยแต่แฮมเพลงเฉยๆก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่ถึงกับถูกฟ้องร้องหรอก กระนั้นลมหนาวก็มิอาจต้านทานความอยากรู้ของเพื่อนได้ เธออมยิ้มแล้วปิดเปลือกตาลง เริ่มเปล่งเสียง ท่วงทำนองอันไพเราะ ผ่านทางลำคอเป็นจังหวะ ตามเนื้อเพลงอยู่เกือบนาที เนี่ยแค่ฮัมเพลงแค่นี้ยังเพราะ มึงเชื่อกูต้องได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่แน่นอน มึงกูตื่นเต้นอะจะได้มีเพื่อนเป็นคนดัง หุย อวยเก่งมากแม่รอให้มันเดบิวต์ก่อนไหม ลมหนาวหน้าแดงกับคำชม เห็นได้ชัดว่าตื่นเต้นกับแรงสนับสนุนอันเกินปกติจากเพื่อนเป็นอย่างมาก เราขอบคุณพวกแกมากนะ เราซ้อมหนักมากตั้งใจสุดๆ เราแทบรอไม่ไหวแล้วอะที่จะได้ร้องเพลงบนเวทีต่อหน้าคนเยอะๆ อิงดาวปิ๊งไอเดีย เปิดตัววันไหนบอกด้วยนะ เดี๋ยวทำป้ายไฟอันใหญ่ๆไปเชียร์ลมหนาวถึงขอบเวทีเลย เพื่อนที่เหลือพยักหน้าตามไม่มีขัดกัน เยลิถึงกับเข้า Google เสิร์ชหาร้านทำป้ายไฟรอไว้ก่อนเลย เมื่อชั่วโมงอาหารกลางวันใกล้หมดลงทั้งกลุ่มก็เก็บข้าวของบนโต๊ะเพื่อมุ่งหน้าไปยังคลาสเรียนถัดไปด้วยใจที่โลดแล่น ระหว่างทางเดินพวกเขาต่างลุ้นกันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับคอนเซปต์เกิร์ลกรุ๊ปของลมหนาวกับสมาชิกอีก3คน พยายามเดาแนวเพลงไปเรื่อย แต่คุณว่าที่ศิลปินไม่ยอมปริปากเฉลยสักคำ เอาแต่หยิบยกสัญญาของค่ายมาห้ามปรามความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อนตลอด อิงดาวมองพราวฟ้าที่โถมกอดคอลมหนาวอยู่เบื้องหน้า ออร่าคนกำลังจะดังแผ่ปกคลุมทั่วกาย กลิ่นอายความมุ่งมั่นที่ตั้งใจเดินตามความฝัน ผสมกับแววตาสุดแสนทะเยอทะยาน สุกงอมเต็มที่ อิงดาวเชื่อเลยว่าเมื่อลมหนาวได้ยืนอยู่บนเวที ปลดปล่อยพลังทุกอย่างออกมา จะต้องดึงดูดผู้คนให้หันมาสนใจ จนกลายเป็นกลุ่มแฟนคลับนับร้อยนับพันในไม่ช้าแน่นอน อิงถึงบ้านแล้วไม่ต้องห่วง จ้า ไม่หนีเที่ยวสบายใจได้ เจ้ไปพักผ่อนเถอะ อิงฟ้าเดินทางไปทำงานที่ภูเก็ต ไม่วายโทรกลับมากำชับน้องสาวว่าห้ามหนีเที่ยวกลางคืน ระหว่างที่เจ้าตัวไม่อยู่ ไม่อยากให้เป็นภาระเพื่อนสนิทคอยเก็บซากตอนเมาอีก อิงดาวรับปากไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ ตั้งแต่ก่อนที่อิงฟ้าจะเดินทาง อีกทั้งเธอเองก็ไม่มีกระจิตกระใจจะออกไปเพลิดเพลินกับแสงสีในช่วงเวลาใจเหี่ยวแบบนี้สักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้อิงดาวรู้สึกดีที่ถูกทิ้งให้อยู่กับกอหญ้าตามลำพัง เพราะจะได้ไม่ต้องมีคนคอยขัดจังหวะในการออดอ้อน แต่ปัจจุบันมีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ความรู้สึกประหม่าไม่มั่นคงกำลังกัดกินภายในอก พละกำลังในการลบสถานะพี่น้อง หดลีบลงไปทุกที อิงดาวปล่อยจิตใจร่องลอยขณะจ้องมองทีวีอย่างว่างเปล่า เธอรู้ว่าเธอควรจะเพลิดเพลินกับความสันโดษอย่างที่เคยเป็น แต่ดันถูกความว้าวุ่นเข้ามาแทนที่เสียได้ เฮ้อ ข้างนอกทั้งรถติดทั้งร้อนนี่ก็เพิ่งถึงบ้าน เสียงกรอกแกรกวุ่นอยู่กับบางสิ่งบริเวณหน้าประตูบ้าน ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเจ้าของบ้านคนสวยกลับมาจากธุระที่ไหนสักแห่ง ไม่ก็เข้าออฟฟิศไปประชุมงานสำคัญตามที่เจ้าตัวเคยบอก แกจะให้ฉันทำอะไรนะ หาข้าวให้อิงดาว อันนั้นฉันก็ทำปกติอยู่แล้วไหม น้องแกก็เหมือนน้องฉันแหละน่า ประโยคแทงใจถูกทิ่มเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อิงดาวเบื่อหน่ายเต็มทนกับสถานะน้องสาวที่มีแต่คนคอยย้ำ มันลิดรอนความมั่นใจไปจนหมด จะเดินหน้าจีบพี่เขา แต่ดันถูกโซ่ตรวนแห่งความเป็นพี่น้องรั้งขาเอาไว้ เฮ้อ อิงไม่ได้อยากเป็นน้องคุณสักหน่อยคุณกอหญ้า เออเออ แกไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลยัยตัวเล็กอย่างดี กอหญ้าก้าวเข้ามาในห้องนั่งเล่น ยิ้มร่ามาแต่ไกล พร้อมกับกดวางสายเพื่อนสนิท ไงคะตัวเล็ก กลับมานานหรือยัง บนแขนมีเสื้อคลุมที่พาดอยู่ และเอกสารที่หอบพะรุงพะรังอยู่ในมือ สักพักแล้วค่ะ อิงดาวเอ่ยตอบไร้การสบสายตา แม้อยากจะหันไปชื่นชมความสวยให้ฉ่ำหัวใจมากแค่ไหน เธอก็ขออดทนเอาไว้ก่อน กระนั้นกอหญ้าก็ไม่คิดสนใจอาการเฉยชาที่น้องแสดงออกมา เธอเดินเข้าไปย่อตัวคุกเข่าลงข้างหน้าน้อง เพื่อช้อนสายตามองเด็กดื้อที่พยายามหลบเลี่ยง รอยยิ้มพิฆาตถูกหยิบออกมาใช้งาน ฉีกยิ้มกว้าง เด็กน้อยที่หัวใจไม่แข็งแรงถึงกับใจกระตุก พี่หิวข้าวมากเลยอ่ะ เดินไปกินข้าวมันไก่หน้าปากซอยกันไหม ตัวเล็กกินอะไรมาหรือยังคะ ดวงตาของอิงดาวฉายแววประหลาดใจอย่างคาดไม่ถึง เพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นเธอเองเสียมากกว่าที่มักเข้าไปสกินชิปจนพี่กอหญ้าผงะหนี สารภาพตามตรง เธอแพ้ความระยิบระยับในแววตาและน้ำเสียงโอนอ่อนของพี่เขาเป็นที่สุด นั่นมันน้ำผึ้งอาบยาพิษชัดๆ อิงยังไม่ได้กินอะไรค่ะ เยี่ยมเลย รอพี่แป๊บนะ ขอเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บก่อน ห้ามหนีเด็ดขาดนะตัวเล็ก